ครับมื้อนี้เฮาก็อยู่ครับ บ่าวจอมนะครับ กำลังขุดหา ขี้ไก่เดือน <laughs> นี่นะครับขี้ไก่เดือนตัวเป็นๆนะครับ
นี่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 ตัวนี้นี่
อันนี้อย่างนั้น ขี้ข้างคาก
โอ้โหตัวนึง
<laughs> มื้อนี้ก็หาอาหาร บ่ายนะครับขุดขี้ไก่เดือน สิเอาไปใส่เบ็ด พอดีว่าช่วงเนี้ย เงินบ่มีซื้อแนวกินแล้วก็ หาใส่เบ็ดนี่แหละครับ ซื้อตัวมาแต่เชลซีมาได้นี่ซื้อตัว มาสิเบ็ดมื้อนี้ก็อยู่ครับ ฮาซา นักเตะเบลเยียม ซื้อตัวมาสิเบ็ดให้ในราคา100,000 กีบ มาเบิ่งว่า สิหาอยู่กินเป็นบ่ ฮาซาเมืองไทยนะครับ เอาจักหาตัวพ่อ
โอ้ยอย่าฝ่าว่านะ
มันได้อยู่แล้วละ มันบ่คือเฮาไปหาปลาธรรมชาติดอก อันนี้ก็ เป็น ปลาเลี้ยงนะครับ สิกินยามใดก็ เอิ้นมากินเบ็ดได้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่า สิมานบ่ คันหากินปลา อยู่สาบ่มานนี่ก็ คือสิไปหากินอยู่ไสบ่ได้แล้วล่ะ <laughs> โอ้ยปลามันอยู่กลาง เอาขึ้นมาไหมเนี่ยโยนไปกลางน้ำพุ่น ขี่คือเดือนน้อย เขาเอิ้นอิหยังก็ ขี่ทักแท้บ่หรืออิหยังก็
ไส้เดือน
ไส้เดือน อีกภาษาหนึ่งเห็นไหมเขาเอิ้นอิหยังก็
ทักแท้ตรงนั้นมันตัวสีแดงบ่
ตัวสีแดง มาเบิ่งว่าอัน สองท่านนี่ผู้ใด เบ็ดสิกิน ปลาสิกินเบ็ดไผก่อน
โอ้ก็มืออาชีพผิดแล้วเนาะ
ปลาเสือเขียวเพิ่นว่า ของเพิ่นกินก่อนแน่นอนว่า มืออาชีพ หากินมาตั้งแต่เกิด เกิดมานี่กินเลือดเลือด นี่ครับ ปลาลอย เต็มอยู่นะครับ มีทั้ง ปลาทับทิมครับ ปลานิ่นนะครับ มื้อนี้ก็ อยากกินปิ้ง ปลานิ่น ตัว3 นิ้ว4 นิ้วนี่พอดีปิ้งกินกับตำบักหุ่งนะครับ กับแกงเห็ด <laughs>
ได้แล้วได้นี่เขาก็เอิ้นพ่อป่า
โอ้ หนึ่งแต้มครับโอ้ยเอาอยู่บ่ยังสิ
โอ้เอาแล้ววะป่าได้ดิ
เสียอยู่บ่นี่นะ ไอ้ ปั๊มมะขาวนะครับ
ดึบดึบดึบ
เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งแต้มย่านตัวน้อยที่เก่าอยู่
โมน้อยเด้อตัวนี้ห่าน
โอ้ หนึ่งแต้มแล้วครับ โอ้แสดงว่าเบื้องแล้วเนี่ยนี่ครับพี่น้องครับ หนึ่งแต้มพอดีปิ้ง ไอ้จอมเจ้าควักเงินมาเลย60 บาท
คุณนี่
โตเฮ้ยอย่างเดียว
เห็นมันยังว่ารู้ตัว
ไป เอาไป
เออยับไม่อยู่นี่
โอ้เห็นแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ตัวนี้ละตัวความหวัง เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา แต้มที่สองนะครับ โอเคเยี่ยม ตัวนี้ก็3 นิ้วครับ โอ้ย ได้กินครับ ปลาเสียงนี่แหละครับมื้อนี้ แล้ว น่าจะเป็นปลาใหญ่ครับเนี่ยไฟมันมาฝนมัน อากาศที่มัน หายใจออกมา เป็นไฟเขาเอิ่นไฟบ้านเขาเอิ่นไฟปุ๊บนาน กินแล้วกินแล้ว
มัน เที่ยง
กินแล้ว ดึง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 
ภาพแรก
ให้มันดึงไปยังไงก่อน
ภาพแรก
แต้มที่
จอมบางได้
3นะครับโอ้ หากินมัน
สู่มืออาชีพอยู่บ่
สัมพอละเมียบ่กล้าปะกล้าทิ่ม ตอนนี้มาแล้วมาแล้ว ปลดมาแล้วโอ้ทั้งนั้นกับหมันคือกันครับทั้งนั้น
เป็นไงบ้านนี้
เป็นยังไงวะนี่ ได้กินตัว <laughs> โอ้หลังจากที่แสดงว่ามันเป็นน้ำหมากเบ็ดครับเปลี่ยนหมากเบ็ดปุ๊บปลากินปั๊บ บ่ได้เป็นน้ำข้นสีดอกเบิ่งแล้ว <laughs> เป็นน้ำหมากเบ็ดนี่ล่ะ <laughs> หนึ่งแต้มตัวที่สี่ดึงแล้วปลาใหญ่แท้ๆปลาใหญ่แท้นี่
โว้ย
มันยังบ่กินอยู่ <laughs> เอาให้มันดึงก่อนปลาเอา โอ้ยมีแต่ปลาหน่อย แสดงว่ามีแต่ผู้สาวสำหน่อยมาติดเอาเบิ่งไหมโอ้
โอ้ย
มักทำบาปนี่แหละนี่ กันว่าผู้สาวกับผู้สาวซ้ำหน่อยขึ้นไม่
ไอ้
เอาปล่อยมันไปเอา คือแล้ววะจอมคือแล้ววะ อีกแต้มหนึ่งนะครับ โอ้ เมื่อหมานทวงหลังตัวนี่
เฮ้ยบ่เล่น
ของไอ้จอมพอกินแล้วของปลาเสี่ยงนี่มีซีรีเลย เอ๊มันคือสลับกันอย่างสั่น
บ่เล่นดอกน้อย
เอาใส่กับคู่ เบิ่งว่าได้จักตัวแล้วครับ หลังจากที่ตกมาได้ประมาณ 30 นาทีได้ ตอนนี้ก็ได้ห้าตัวนะครับ พอได้ปิ้งกินกับตำบักหุ่งนี่แหละครับ